titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ในที่สุดซีรีส์เรื่อง Voice from ลั่วหยาง ที่นำแสดงโดยหวงเสวียน ซ่งเฉียน และหวังอี้ป๋อ ก็ได้ออกอากาศไปแล้ว ต้องบอกว่าโครงเรื่อง โครงสร้างฉาก และภาพตัวละครของรายการประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ และคว้าแชมป์กลายเป็นกระแสฮิตทันทีหลังออกอากาศ เป็นละครแนวระทึกขวัญ costume ที่เราคอยมานานมากจริงๆค่ะ เครดิตครึ่งหนึ่งน่าจะมาจากการปรากฏตัวของหวังอี้ป๋อ ไม่ใช่แค่แฟนๆจำนวนมากเท่านั้นที่ระเบิด แต่ผู้ชมก็ปรบมือให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หวังอี้ป๋อเล่นเป็นรุ่นที่สองของไปลี่หงอี้อย่างเป็นทางการ ในละครเขาเป็นลูกชายคนที่สองที่มาพร้อมกับเอฟเฟกต์แสงที่นุ่มนวลทันทีที่เขาปรากฏตัวในการเล่นที่เก๋ไก๋และตรงไปตรงมา และวิธีการสะท้อนที่ 45 องศา มีผู้หญิงกลุ่มใหญ่มากมองด้วยความตะลึง ที่เปรียบเสมือนฉากงานแฟนมิทติ้งขนาดใหญ่ในสมัยโบราณ ในฐานะลูกชายคนที่สองของกรมโยธาธิการ กระทรวงอุตสาหกรรม หวังอี้ป๋อสามารถศึกษาความลับของช่างฝีมือได้ดีมาก ไปลี่หงอี้เป็นตัวละครที่ทรงพลัง และการปรากฏตัวครั้งแรก คือการชิมอาหารจากปลาหมึก ไปจนถึงซุปเนื้อแกะ ไปลี่หงอี้ผู้ซึ่งมีการวิจัยอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับอาหาร เขาเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดในยุคนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวที่มีชื่อเสียง อย่างไปลี่หงอี้ ในสมัยโบราณ ผู้คนจะไม่หลงใหลในงานวิจัยเกี่ยวกับอาหารเลิศรส เนื่องจากไปลี่หงอี้ เป็นตัวละครทั่วไปที่หมกมุ่นอยู่กับอาชีพการงานของเขา ดังนั้นเขาจึงค่อนข้างเฉยเมยต่อความรัก ความรักในครอบครัว และความซับซ้อนซึ่งค่อนข้างสอดคล้องกับค่านิยมของเสี่ยวอี เนื่องจากเสี่ยวอีจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ และเคยเป็นวิศวกรมาก่อน และทำงานอย่างหนักเพื่อศึกษาในสาขาที่เขารัก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นเสี่ยวอีจึงเข้าใจสภาพแวดล้อมของไปลี่หงอี้มากเกินไป จากมุมมองชีวิตของเขา บุคลิกภาพของหวังอี้ป๋อค่อนข้างเก็บตัว เฉพาะคนที่คุ้นเคยกับเขาเท่านั้นที่สามารถพูดคุยได้อย่างอิสระ ต้องบอกเลยว่าหวังอี้ป๋อเหมาะสมกับบทบาทของไปลี่หงอี้เกือบ 100% ดังนั้นผู้ชมจำนวนมาก สามารถเห็นเงาที่คุ้นเคยของหวังอี้ป๋อได้จากไปลี่หงอี้มากมาย เช่น เงียบขรึม ไม่ค่อยเข้าสังคม มีอารมณ์เก็บตัว และมีจิตใจที่ลึกซึ้ง บทบาทของไปลี่หงอี้ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ และซีรีส์เรื่องนี้เข้มข้นขึ้น และการแสดงของสี่นักแสดงนำก็น่าทึ่งมากเช่นเดียวกันค่ะ หวงเสียนเขาตีความความรู้สึกของเกาปิ่งจู ในเรื่องน้ำหนักและความไร้อำนาจได้เป็นอย่างดี ซ่งเฉียนเธอทุ่มเทอย่างมากในการแสดงในครั้งนี้ หวังอี้ป๋อดีที่สุดในการแสดงกิจกรรมทางจิตวิทยา ด้วยการแสดงอารมณ์เล็กๆ น้อยๆ ซ่งอี้มีความสวยและงดงามมาก ทำให้หลายคนไม่สามารถขยับตาได้ เมื่อพูดถึงบทบาทที่น่าพึงพอใจมากขึ้น ของไปลี่หงอี้ อาจกล่าวได้ว่าบทบาทนี้เข้ากันได้ดีกับหวังอี้ป๋อ และจะเป็นอีกหนึ่งบทบาทคลาสสิกสำหรับเขา 1. บทบาทของชายหนุ่มที่มีใบหน้าเย็นชาสูง หวังอี้ป๋อมีแฟนๆนับไม่ถ้วนในเฉินชิงลิ่ง ในละครแม้ว่าหลานว่างจีจะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ตัวอย่างเช่น ในตาของเขา 16 ปีต่อมาหลานว่างจีก็เห็นเว่ยอูเซียนอีกครั้ง เขาไม่มีคำพูดใดๆอีกต่อไป สายตาของเขาแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ทั้งหมดของเขาแล้ว หนึ่งในลักษณะใบหน้าของเขาก็คือ เวลาเขาไม่ยิ้มจะรู้สึกเย็นชามาก แต่เมื่อเขาหัวเราะคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้หน่อมแนม เขาผสมผสานความเยือกเย็นและความน่ารักเข้าด้วยกัน และถือได้ว่าเป็นการปฏิบัติการพิเศษของพระเจ้าสำหรับเขา ด้วยเหตุนี้เองที่ต้องบอกว่าเขาเหมาะสมกับบทบาทของไปลี่หงอี้เป็นอย่างดี ไปลี่หงอี้เป็นคนเย็นชาและดุดัน หลิวหรานพูดมากกว่าหนึ่งครั้ง โลกนี้ไร้ความปราณี แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังคิดว่าเขาไร้ความปราณี มันแสดงให้เห็นว่าตัวละครตัวนี้มีความรู้สึกแปลกแยก เล็กน้อย และไม่สนิทกับคนอื่น ดังนั้นไปลี่หงอี้ที่เราเห็นจึงไร้ความรู้สึก เพราะเขาไม่สนใจความคิดเห็นของผู้อื่น เขาใช้เวลาทั้งหมดศึกษาทักษะเล็กๆน้อยๆในการทำงาน แต่เขาไม่ได้โหดร้ายกับหลิวหราน ในพล็อตล่าสุด เราเห็นว่าเขาเริ่มหัวเราะ แม้ว่าเขาจะยังหยอกล้อหลิวหรานด้วยใบหน้าที่เย็นชา แต่เมื่อเขาหันหลังกลับ เขาจะแอบหัวเราะ เสียงหัวเราะแบบนี้ทำให้ตัวละครของไปลี่หงอี้ดูซับซ้อนขึ้นเล็กน้อย และเราเห็นว่าเขายังมีด้านที่ตลกอยู่ การแสดงออกเล็กน้อยของหวังอี้ป๋อก็ดีมากเช่นกัน เวลาเขาเย็นชาเราจะมองไม่ออก แต่เมื่อเขาสนุกเราจะมองว่าเขาน่ารักมาก บางทีหลิวหรานอาจชอบไปลี่หงอี้ด้วยเพราะเหตุนี้ เป็นคนที่แสดงออกไม่เก่ง ไปลี่หงอี้ซ่อนทุกอย่างไว้ในใจ ดังนั้นการแสดงออกของเขาจึงไม่มากเกินไป ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะบุคลิกภาพของเขามาก 2 คุณสมบัติ 2 บทบาทในการดึงดูดแฟนๆ ไปลี่หงอี้เป็นคนดีมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขามี2จุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษ 1 ก็คือ คุณลักษณะของผู้กินอาหาร มีกี่คนที่ประหลาดใจกับการปรากฏตัวของไปลี่หงอี้ เขาเดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมอย่างช้าๆ แล้วคุยกับแขกถึงวิธีการกินปลา เขาเป็นคนที่สง่างามและใจกว้าง อันที่จริงในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์หรือในชีวิตตัวละคร นักชิมเป็นที่ชื่นชอบเป็นพิเศษ จากที่เขากินกับเกาปิงจูนั้นน่าสนใจมาก ไปลี่หงอี้ไม่เพียงแต่ใช้ตะเกียบ แต่ยังต้องกินพร้อมผ้าเช็ดหน้าด้วย ความแตกต่างนี้ทำให้ผู้คนหัวเราะ เพิ่มความสนุกสนานให้กับบทบาทของไปลี่หงอี้ 3. ความพยายามของหวังอี้ป๋อ แน่นอนว่าทุกคนสามารถจดจำไปลี่หงอี้ได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความพยายามของหวังอี้ป๋อ ผู้ชมจะจดจำเขาได้อย่างแน่นอนค่ะ หวังอี้ป๋อทำได้ดีมากในฉากที่เข้มข้นหลายฉากในละคร โดยเฉพาะหลังจากจับซ่งเหลียงได้ เขาก็ถามว่าทำไมคุณถึงอยากฆ่าคุณปู่ของฉัน เขาต้องการจะฆ่าเขา แต่รู้ว่าไม่ควรฆ่าเขา เขาจึงพยายามควบคุมความโกรธของเขา และสุดท้ายกลายเป็นน้ำตาไหล ทำให้คนรู้สึกเศร้าและอินไปกับเขา เขาเดินไปที่ร้านค้า 18 แห่ง เพื่อค้นหาหลิวหรัน แต่หลังจากเห็นเธอ ความคิดของเขาที่ต้องการปกป้องเธอ แต่ไม่กล้าแสดงออก ก็ถูกตราตรึงไว้ในดวงตาของเขา ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความอ่อนโยนของเขา ในความเป็นจริงแล้ว เมื่อพูดถึงการถ่ายทำ หวังอี้ป๋อก็ทำงานอย่างหนัก เพื่อฝ่าฟันตัวเอง เขาพยายามที่จะออกจากเขตสบายๆ และท้าทายบทใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดที่สถานีปักกิ่ง ละครเวทีเรื่อง Dream Liar Dream ก็มาถึงในที่สุด หากทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ก็น่าจะเป็นการสิ้นสุดทัวร์9เมือง ของละคร Dream Liar Dream ในฐานะแฟนๆและผู้ชม เราก็รู้เช่นกันว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ เพราะก่อนหน้านั้นเนื่องจากโรคระบาด ยังคงมีบางสถานีที่ไม่ได้ดำเนินการอย่างเป็นทางการ ตามกำหนด และส่วนใหญ่อยู่ในสถานะซบเซาและเลื่อนออกไป และเราเข้าใจสิ่งนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจึงสามารถจินตนาการได้ว่าจะมีการแสดงมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากสถานีในกรุงปักกิ่ง จากมุมมองในปัจจุบัน จุดแวะนี้เป็นจุดสุดท้ายของแผนเสมอ แฟนๆ ก็ยังคงมีความเศร้าอยู่บ้าง หวังว่าทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างปกติ และราบรื่นตามกำหนด ผู้ชมราบรื่น นักแสดงก็ราบรื่น และทีมงานก็ราบรื่น แม้ว่าเราจะไม่สามารถส่งคำอวยพรทั้งหมดได้ แต่เราเชื่อว่าดวงอาทิตย์อันอบอุ่น ในฤดูหนาว สามารถส่งความหวังด้วยความฝัน ได้ด้วยความฝันเช่นเดียวกันค่ะ แม้ว่าจะยังไม่สิ้นสุดอย่างเป็นทางการ ในฐานะสถานีสุดท้าย ในชื่อสถานีปักกิ่ง มีข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นข้อได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ของเมืองเอง ยังเป็นข้อได้เปรียบด้านวัฒนธรรมและความบันเทิงหลัก หรือเซียวจ้านเองก็ทำงานในปักกิ่ง และมีข้อได้เปรียบในการซ้อมการแสดง ดังนั้นในระหว่างการแสดงของนักแสดงต่างๆ ความคิดและทักษะการแสดงสามารถปรับตัวได้ดีอย่างมากทีเดียวค่ะ เพราะเป็นทางกลับบ้านสุดท้ายจากการเดินทางอันยาวไกล จะไม่เต็มไปด้วยความสุขและความรู้สึกได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือบนแพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการของ Dream Liar Dream คราวนี้จะขายบน 2 แพลตฟอร์ม กล่าวคือไม่จำกัดเพียงแพลตฟอร์มเดียวอีกต่อไป การขายของแพลตฟอร์มเกิดขึ้นพร้อมกัน ทัวร์ครบรอบ 9 ปีของ Dream Liar Dream เสร็จสิ้นการแสดงที่อู่ฮั่น ชิงเต่า เฉิงตู ห่างโจว และสถานีเซินเจิ้น สิ้นสุดลงที่โรงละครปักกิ่งโพลี ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 ธันวาคม ออกตั๋วในวันที่ 10 ธันวาคม การแสดงของละครเวทีเรื่อง Dream Liar Dream ได้ผ่านการพลิกผันมากมายนับไม่ถ้วน หลายสถานียังไม่ถูกจัดขึ้นตามกำหนด ตั๋วยังได้รับการคืนเงินและการแลกเปลี่ยน การออกตั๋วในกรุงปักกิ่งครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะบางพื้นที่ในขณะนี้ของปักกิ่งได้รับผลกระทบจากโรคระบาด ดังนั้นหากต้องการไปปักกิ่งเพื่อชมละคร ข้อกำหนดก็สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ ว่ากันว่าความเร็วของการคว้าตั๋วสำหรับละครคือเท่าเดิม เมื่อออกตั๋วสำหรับการแสดงที่อู่ฮั่น หน้าเว็บและแอปถูกค้างล่วงหน้าครึ่งชั่วโมง และการ์ดติดอยู่เกือบ2 ชั่วโมง หลังจากนั้น หลายคนมองไม่เห็นที่นั่งของพวกเขา แต่พวกเขายังคงมีความคาดหวัง ดังนั้นจะมีสถานการณ์ของการพ่ายแพ้ ซ้ำแล้วซ้ำอีกในทุกครั้งที่ออกตัว ความฝันเหมือนความฝันจะถูกค้นหาอย่างร้อนแรง และครั้งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น แน่นอนว่าสถานีปักกิ่งเป็นสถานีสุดท้าย แฟนๆก็อดไม่ได้ที่จะอยากเจอคนไข้หมายเลข 5 มานานแล้ว และพวกเขาก็เริ่มขอพรให้ได้ตั๋ว บางคนก็ดีใจ และบางคนก็กังวล ต้องบอกว่าตั๋วสำหรับละครเรื่องดรีมและดรีมนั้นหายากมาก เพราะเสี่ยวจ้านมีแฟนๆจำนวนมาก ที่มีความกระตือรือร้นและโอกาสที่แฟนๆหลายสิบล้านคน จะได้รับตั๋วนั้น น้อยมากจริงๆค่ะ คราวนี้เป็นวินาที ดังนั้นส่วนใหญ่ แฟนๆกลับได้แต่ความผิดหวัง อีกอย่างความนิยมของผู้ป่วยหมายเลข 5 ที่เสี่ยวจ้านแสดงก็ยังได้รับความนิยมสูงอยู่มากเช่นเดียวกัน มีคนมากมายไปหาเขา จะเห็นได้ว่าเขามีพลังมากแค่ไหน อย่างแรกก็คือ ทัศนคติของเขาเอง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้แสดงในละคร เขาร่วมมือกับนักแสดงทุกคน ทุกขั้นตอนนั้นใหม่และยากสำหรับเขา แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เขาเอาชนะความยากลำบากทีละขั้นตอน เพื่อที่จะเป็นคนเก่งในงานนี้ ข้อกำหนดของละครที่เข้มงวดมาก ไม่มี NG ไม่มีการถ่ายทำซ้ำ ความผิดพลาดคือความผิดพลาด อาจทำให้คนดูอับอายเพราะความผิดพลาดเล็กน้อย กล้องจะไม่ช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงได้ ถ้าคุณต้องการที่จะดำเนินการได้อย่างราบรื่น แน่นอนว่าคุณสามารถที่จะทำผิดพลาดได้ พิจารณาจาก feedback จากคนรุ่นก่อน และนักแสดงสด เขามีทัศนคติที่จริงจังมาก ในละครบทสนทนา เขาจะเรียนรู้บทล่วงหน้า นำเสนอแนวคิดของตัวเอง เมื่อพูดคุยกับคนรุ่นก่อน และฝึกฝนต่อไปจนกว่าเขาจะคุ้นเคย คุณจะมอบอะไรให้กับผู้ชมบ้าง นำสัมผัสมาให้พวกเขา และจริงใจกับพวกเขา เขาจะส่งต่อคนไข้หมายเลข 5 ที่เขาคิดให้กับทุกคน และส่งต่อความรู้สึกที่เขารู้สึกกับทุกคน นี่คือทัศนคติของเขาที่มีต่อผู้ฟัง และเขาก็นำสัมผัสและความจริงใจมาสู่ผู้ฟังอย่างแท้จริง จากความคิดเห็นที่ตอบรับ จะเห็นได้ว่าพวกเขาชอบคนไข้หมายเลข 5 มาก ประการที่ 2 ก็คือ การประเมินของผู้ชม แฟนๆส่วนใหญ่ที่ไปดูละครเรื่องดรีมและดรีมเป็นแฟนๆของเสี่ยวจ้าน และอาจมีแฟนๆของคนที่เดินผ่านไปมา และรุ่นพี่คนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม แฟนๆของเสี่ยวจ้านปฏิเสธไม่ได้สำหรับคนส่วนใหญ่ และบางคนอาจคิดว่าคำติชมของพวกเขาคือตัวกรอง แต่จริงๆแล้วมีการยกย่องอย่างมาก จากผู้ชมคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนๆของเสี่ยวจ้าน จากผลตอบรับจากพวกเขา สิ่งที่กล่าวถึงมากที่สุดก็คือ เสี่ยวจ้านระเบิดมาก ผู้ป่วยหมายเลข 5 ได้รับวิญญาณจากเขา ฉันรู้สึกประหลาดใจมากที่เสี่ยวจ้านทำได้ดีมาก เสียงตะโกนนั้นทำให้ฉันช็อก ช็อกเกินไปแล้ว ผู้ป่วยหมายเลข5ได้รับการยอมรับอย่างมากจากผู้ชม สุดท้ายคือการประเมินที่ได้รับจากคนรุ่นก่อนๆ นักแสดง ทีมงานเบื้องหลัง ผู้วางแผน และผู้กำกับที่ร่วมมือกับพวกเขา ล้วนยกย่องเสี่ยวจ้าน พวกเขาเปิดกว้าง และเสี่ยวจ้านนั้นยอดเยี่ยมมาก มาตรฐานของละครได้ทดสอบความจริงใจในตัวเขาเอง ความจริงใจแบบนี้เป็นภูมิหลังของเสี่ยวจ้านเสมอมา และพูดได้ว่าเขาถูกห้อมล้อมไปด้วยความรักมากมาย ความจริงใจโดยกำเนิดนี้คือสิ่งนี้ เสี่ยวจ้านพิสูจน์ตัวเองด้วยความแข็งแกร่ง เสี่ยวจ้านได้รับการยอมรับจากผู้คนมากมายในวงการนี้ ถ้าเขาสามารถรักษาความทะเยอทะยานดั้งเดิมของเขา และยึดมั่นในสิ่งนั้น อนาคตจะส่องแสงมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ 1 ชั่วโมงก่อนการจำหน่ายตั๋วของสถานีปักกิ่ง บนแพลตฟอร์มจำหน่ายตั๋วที่กำหนดไว้อย่างเป็นทางการ ผู้ชมมากกว่า 39,000 คน คลิกที่ป้ายกำกับ อยากเห็นการแสดงที่ปักกิ่ง การแสดงนี้เป็นการแสดงที่มีกำหนดการมากที่สุด นับตั้งแต่เปิดตัวในอู่ฮั่น สถานีอื่นมีการแสดง 6 ครั้งใน 3 วัน และสถานีปักกิ่งมีการแสดงเพิ่ม 4 ครั้งในอีก 2 วัน เนื่องจากจำนวนการแสดงที่เพิ่มขึ้น และข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ แฟนๆ หลายคนจึงกระตือรือร้นที่จะลอง โดยหวังว่าพวกเขาจะเป็นที่ชื่นชอบของเทพเจ้าแห่งโชค และมีความคิดเห็น และข้อความที่กระตือรือร้นอยู่ทุกหนทุกแห่ง ด้วยการแพร่กระจายของวัฒนธรรมสมัยนิยม Dream Like a Dream ได้รับการประเมิน และการแสวงหาที่หายากเช่นนี้ ทำให้ผู้ชมได้รู้จัก ได้เข้าใจ และติดต่อกับละครมากขึ้น และเพิ่มรสนิยมด้านสุนทรียะของสาธารณชน แม้จะมีเงื่อนไขที่อำนวยมากมาย แฟนละครที่เตรียมมาอย่างดีของละคร ที่คว้าตั๋วก็ยังไม่รู้สึกผ่อนคลาย เมื่อพิจารณาจากประสบการณ์ในการคว้าตั๋วออนไลน์ ตั๋วสำหรับละครเรื่อง Dream Like a Dream จากข้อมูลของชาวเน็ต เขากล่าวว่า เขาจ้องที่หน้าจอเป็นจำนวนวินาที และคลิกเพื่อคว้าตั๋วตอนเวลา 12 นาฬิกา เมื่อเขาคลิกเข้าไปรู้สึกทึ่งในทันที และการแสดงทั้ง 10 รายการของ 5 วันถูกขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่ถึง 1 วินาที เมื่อเทียบกับเครือข่ายขัดข้อง และกล่องของสถานีก่อนหน้านี้ ความกระตือรือร้นและจำนวนแฟนๆที่รอสถานีนี้ ดูเหมือนจะเพิ่มสูงขึ้น ความเร็วดังกล่าวทำให้ผู้คนเข้าใจว่า ตั๋วไม่เคยออก และตั๋วถูกขายหมด ก่อนที่ผู้คนจะรู้ ต้องบอกว่ามือของกุ้งเปรียบได้กับฟ้าผ่าจริงๆ และน่าทึ่งมากจริงๆค่ะ เวอร์ชัน Dream Like a Dream ของเสี่ยวจ้าน มีทั้งหมด 9 สถานี มีการซื้อสถานีฉางชา และยกเลิกสถานีเจิ้งโจว ปัจจุบันมีเพียงสถานีปักกิ่ง และสถานีเซี่ยเหมิน แม้ว่าจะมีปัจจัยดีๆมากมายสำหรับสถานีนี้ แต่ก็ยังยากที่จะหยุดช่องว่างที่ 2 นี่แสดงให้เห็นว่ามีคนตั้งตารอละครเรื่องนี้กี่คน และศักยภาพทางการตลาดของละครเรื่องนี้ อยู่เหนือจินตนาการอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่น่าตกใจมากที่สุดก็คือ ความเร็วของกุ้ง เซียวจ้านจะแสดง 10 รอบติดต่อกันใน 5 วัน แต่ละรอบใช้เวลา 4 ชั่วโมง ภาระงานนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายมากสำหรับเซียวจ้าน แต่เขามีความเป็นมืออาชีพ และทัศนคติในการทำงานที่จริงใจ เซียวจ้านเปรียบเสมือนผู้สร้างปาฏิหาริย์ ความดึงดูดใจ และเสน่ห์ทางศิลปะของเขาทำให้การรับรู้ของผู้ชม รู้สึกมีความสุข และสดชื่นครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ